โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมาจัด top 10 นะครับสำหรับกองหน้านะครับที่มีพลังยิงที่ดีที่สุดหรือว่าแรงที่สุดนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้างครับใน 10 อันดับนะครับก็จะมีตัวที่เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
อันดับที่ 10 นะครับก็ได้แก่ พีโด CR7 นะครับ จากอานาเซอร์นะตัวนี้นะครับ OVR 95 นะครับติดเป็นอันดับ 10 นะครับซึ่งมีพลังยิงที่ติดใน top 10 ของเราวันนี้เนาะส่วนสูงครับ 187 นะฮะ อายุ 39 แล้วนะ ความถนัดเท้าครับซ้าย 4 ขวา 5 ครับผมพลังงานให้มา 4 ดาวครับถ้า skill 5 ดาวนะฮะ ส่วนพลังครับมาดูไส้ในกันนะครับพลังของเรานะฮะการเร่งความเร็วครับ 88 แล้วก็ความเร็วการวิ่งครับ 93 เนาะ นี่นะครับการเลี้ยงลูก 87 การควบคุมลูกบอล 94 ครับแล้วก็ ความว่องไวครับ 96 เอ้ย 86 นะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูพลังนะครับการยิงดีกว่านะครับเราจะมาเน้นตรงนี้เนาะ การทำประตูครับ 97 เนาะแล้วก็การยิงลูกไกลครับ 91 พลังยิง 100 นะฮะ การควบคุมตำแหน่ง 96 ครับลูกบอลเล่89 ลูกโทษ 92 นะครับ เดี๋ยวมาดูพลังแฝงกันบ้างนะให้อะไรบ้างนะฮะมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลครับแล้วก็โหม่งทรงพลังยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นสูงต่ำนั่นเองนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 78 ล้าน 74 ล้านเนาะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันมีคิวรับซื้อและขายนะครับเท่ากันเนาะก็ได้อันดับ 10 ไปนะครับสำหรับพีโด CR7 นะครับเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันครับผม อันดับที่ 9 ครับผมได้แก่ ฮูเลียน อัลวาเรสนะครับเด็กหนุ่มที่สามารถแขวนสตาร์ทได้เลยเนาะเพราะว่าได้ หลายถ้วยนะ แทบจะครบแล้วนะฮะที่นักฟุตบอลหลายคนอยากได้นะตัวนี้เป็นการ์ดตรุษจีนนะครับแล้วก็ VR 94 เนาะ VR อาจจะน้อยกว่า พี่โดฮะแต่ว่าติดอันดับที่ดีกว่านะครับในด้านเรื่องของพลังยิงนะครับ มาดูส่วนสูงครับ 170 นะครับความถนัดเท้าครับซ้าย 4 ขวา 5 ครับผมพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งเนาะท่า skill 4 ดาวครับผม นี่ครับ stat ก็ประมาณนี้นะ ส่วน การยิงครับ 95 การทำประตู 99ครับผมแล้วก็พลังยิงลูกไก่เนาะ 93 ครับ พลังยิงก็ 101 ครับผม การควบคุมตำแหน่ง 94 ฮะ แล้วลูกวอลเล่ 89 เนาะลูกโทษ 78 ฮะ ส่วน work rate เป็นสูงสูงนะครับ ขึ้นสุดลงสุดเนาะ พลังแฝงให้มาแค่ 1 อย่างครับ เหนือชั้นนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 49 ล้านนะครับ ตอนนี้เนาะสำหรับฮูเลียน อัลวาเรสนะครับ ก็ติดอันดับ 9 ไป เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันครับผม อันดับที่ 8 นะก็ได้แก่ซูเคิลเนาะ ก็ตัวนี้ฮะ OVR 94 นะครับ ส่วนสูง 183 นะครับ ความถนัดเท้าซ้าย 5 ขวา 4 เนาะ จากโครเอเชียนะพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 4 ดาวเนาะ นี่ครับ stat ตามนี้นะ ช่องอื่นก็จะไม่ได้เน้นนะครับ ส่วนมันเน้นเรื่องการยิงครับ การยิง 100 ครับ การทำประตู 103 เนาะ แล้วก็การยิงประตูจากที่ไกลครับ 98 นะครับ แล้วก็พลังยิงครับ 101 เนาะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็การควบคุมตำแหน่งครับ 97 นะฮะ พลังยิงเท่ากันกับอัลวาเรสเลยนะ แต่ว่ามีพลังยิงลูกไกลที่ดีกว่านะครับ ผมก็เลยให้อันดับที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ลูกวอลเล่ 103 เนาะ ลูกโทษ 96 นะครับ work rate เป็นสูงกลางครับ พลังแฝงให้มาหนึ่งอย่างคือยิงซ้ายก้อยเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 21-20 ล้านนะครับสำหรับซูเคิลเนาะ ก็เลยติดอันดับที่ 8 ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันครับผม มาครับอันดับที่ 7 ครับ ได้แก่แฮร์รี่เคนนะ ไม่ใช่แม็กควายนะครับผม ส่วนสูง 188 นะครับ อายุ 30 แล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะบุนเดสลีกาเนี่ย ความถนัดเท้าครับ 2 ข้างเลยนะ ซ้าย 5 ขวา 5 ครับ พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งครับ ส่วนท่า skill เอาไว้แค่ 3 ดาวพอ อันนี้ครับ นี่ครับ stat ตามนี้ ส่วนพลังการยิงครับ 100 ครับ การทำประตู 103 ครับ การยิงลูกไกล 95 ฮะ พลังยิง 102 ครับ การควบคุมตำแหน่ง 101 ครับ ลูกวอลเล่ 97 และลูกโทษ 97 เช่นกันนะครับ มาดู work rate นะครับ เป็นสูงสูงครับ ขึ้นสุดลงสุดครับ พลังแฝงให้มาเยอะมากเนาะ ความเป็นผู้นำครับ ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงใส่ก้อยเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 15-14 ล้านก็ค่อนข้างที่จะถูกเนาะสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ ก็เลยติดอันดับที่ 7 ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันเลย มาถึงอันดับที่ 6 ครับ ได้แก่โรบินฟานเบอร์ซี่นั่นเองนะครับ เป็นการ์ดนี้นะ OVR 94 ครับ ถ้าถามว่าการ์ดนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่อาร์เซนอลเนาะ ถึงบ้านของเขาจะเป็นที่แมนยูเนาะ ซึ่งเขาเป็นคนบอกเองนะครับ ส่วนสูงครับ 187 นะครับ พัฒนาเท้าครับ ซ้าย 5 ขวา 4 ครับ พลังงานให้มา 4 ดาวครับ ท่า skill 4 ดาวเช่นกันนะครับ stat ประมาณนี้นะครับ การยิงก็ 101 ครับ การทำประตู 103 การยิงประตูจากที่ไกล 98 ครับ พลังยิง 102 แล้วก็ควบคุมตำแหน่งครับ 102 ลูกวอลเล่ 102 ครับ ลูกโทษ 96 นะครับ work rate เป็นสูงต่ำนะครับ หน้าเป้าแบบห้อยๆเลยนะ มีพลังแฝงขึ้นเหนือชั้นนะครับ ส่วนค่าตัวของพี่แกตัวนี้ก็ 36 นะครับ ประมาณ 36 ล้านนะครับ ก็เป็นฟานเบอร์ซี่เนาะติดอันดับที่ 6 ครับเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันฮะมาถึงอันดับที่ 5 ครับเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนาะตัวนี้นะครับOVR 95 ครับ ส่วนสูง 195 ครับผมส่วนความถนัดเท้าครับซ้าย 5 ขวา 3 เนาะถึงจะเป็น 95 แต่เท้ายัง ให้มาไม่เต็มเนาะตัวนี้นะครับพลังงานให้มา 4 ดาวครับถ้า skill 3 ดาวเองนะครับสำหรับฮาแลนด์เนาะ ไม่รู้จะกักไปไหนนะครับ stat ตามนี้เนาะพลังยิง1การยิง 100 ครับแล้วการทำประตู 104 การยิงประตูจากที่ไกลนะครับ 94 พลังยิง 103 ครับควบคุมตำแหน่งครับ103 แล้วก็ ลูกวอลเล่ครับ 98 นะครับลูกโทษ 89 เนาะ นี่ครับ work rate เป็นสูงกลางครับพลังแฝงให้มาหนึ่งอย่างลูกโหม่งทรงพลัง ราคาอยู่ที่ 36 ล้านนะครับตอนนี้เนาะฮาแลนด์ก็ติดอันดับ 5 ไปเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันนะมาถึงอันดับ 4 ของเราครับก็ได้แก่พี่โด R7 นะครับแต่เป็นการ์ด TY เนาะส่วนสูงอะไรก็ให้มาเหมือนเดิมครับความถนัดเท้านะฮะ ซ้าย 4 ขวา 5 เนาะพลังงานก็ 4 ดาวครับถ้า skill 5 ดาวเนาะ ส่วนพลังการยิงครับ 99 ครับการทำประตู 100 นะครับ การยิงประตูจากที่ไกลครับ 96 แล้วก็พลังยิงครับ 103 การควบคุมตำแหน่ง 100 ครับลูกวอลเล่ 94 ลูกโทษ 97 เนาะนี่นะครับการ stat ของฮีโดนะครับ พลังแฝงครับเหมือนเดิมครับฟรีคิกทรงพลังเหนือช้างยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังครับยิงไซก้อย work rate เป็นสูงต่ำเหมือนเดิม ราคาครับอยู่ที่ประมาณ 68 ล้านเนาะ ถึง 63 เนาะ โอเคนะครับก็ติดอันดับ 4 ไปเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันฮะอันดับที่ 3 ครับได้แก่ยูเซบิโอเนาะก็เป็น OVR 97 นะครับตัวนี้ถือว่า แรงอยู่นะฮะถือว่า เก่งเลยแหละตัวเนี้ย175 ครับส่วนสูงครับความถนัดเท้าซ้าย 5 ขวา 5 ครับพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งฮะแล้วก็ท่า skill 4 ดาวนะครับดูครับแตะร้อยหลายอันมากนะครับ การยิงครับ102ครับการทำประตู105นะครับการยิงลูกไกลครับ100พลังยิง104ครับการควบคุมตำแหน่ง101ครับแล้วก็ลูกวอลเล่ฮะ101นะครับลูกโทษ100เนาะต้องขอโทษเสียงมอเตอร์ไซค์ที่กำลัง วิ่งด้วยนะฮะทุกคน นะครับพลังแฝงครับให้มาเป็นเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 99-98 ล้านนะฮะตอนนี้นะครับก็ติดอันดับ3ไปฮะเดี๋ยวไปดู top 2 ของเราอันดับที่
กันนะครับ
4 ครับได้แก่ Erling Braut Haaland ครับตัวนี้เป็นตัว Ultimate ครับ OVR 97 ครับส่วนสูง 195 ความถนัดเท้าซ้าย 5 ขวา 4 เนาะพลังงานครับ 4 ดาวแล้วก็ท่า skill 4 ดาวเช่นกันนะครับ นี่ครับพลังการยิงครับ102นะครับการยิงนะครับการทำประตู106แล้วก็การยิงลูกไกล96ครับพลังยิง105ครับการควบคุมตำแหน่งฮะ105เช่นกันแล้วลูกวอลเล่100ครับลูกโทษ90นะครับ work rate เป็นสูงกลางครับพลังแฝงให้มาเป็นลูกโหม่งทรงพลังนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ90ล้านถึง87ล้านนะครับตัวนี้ก็ติดอันดับ2ไปนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับ1กันฮะอันดับที่1ครับได้แก่พีโดเซเว่นนะครับตัวนี้เป็นตัว ultimate นะครับ OVR 96เนาะจริงๆพลังยิงเท่ากับฮาแลนด์นะครับแต่ว่าพีโดมีการยิงลูกไกลที่ดีกว่าผมก็เลยให้อยู่อันดับ1แล้วกันนะครับก็เป็น top 1นะฮะส่วนสูงอะไรเหมือนเดิมความถนัดเท้าเหมือนเดิมครับพลังงานให้มาเหมือนเดิมแล้วก็ท่า skill ก็เหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมคือการยิงครับ101ครับการทำประตู102ครับการยิงลูกไกล89ครับพลังยิง105ครับการควบคุมตำแหน่ง102ครับแล้วก็ลูกวอลเล่ครับ96ลูกโทษ98นะครับ stat ตามนี้เลยโหม่งดีด้วยนะครับ นี่ครับพลังแฝงให้มาเหมือนเดิมครับฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยครับ work rate เป็นสูงต่ำเนาะ นี่ฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ130ล้านถึง128ล้านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกองหน้าที่มีพลังการยิงที่แรงที่สุดนะครับใน top 10 ของเรานะครับก็ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็ต้องขอกลับลาไปด้วยนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับสวัสดีครับ